สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มารีวิวหุ่น SSR สายฟรีกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้จะเป็นตัวกิจกรรมบ้างนะครับนะจากกิจกรรมนี้เลยนะ Fierce Enemy Assault นะครับ เจ้า Red Gundam นะครับ ขอรางวัลจากกิจกรรมนั่นเองนะครับ ว่า คุ้มหรือเปล่าที่ปั้นมานะครับอ่ะไปดูรายละเอียดคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถปั้น 3 ดาวได้จากการฟาร์มของในกิจกรรมเลยนะครับ แล้วก็สามารถอัพ skill อาวุธได้เต็มสูงสุดด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครฟาร์มบ่อยๆนะ เพราะว่ามีหลายคนเขาก็บอกว่าใครที่เลเวลน้อยอ่ะให้มาฟาร์มเลเวลที่กิจกรรมนี้นะครับ มันได้ตัวใบอัพเลเวลเยอะนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดเรามีตัวที่เลเวลเยอะๆ หลายๆตัวใช่ป่ะ มันก็ไปลงเนื้อเรื่องซีรีส์ต่างๆ ได้นะครับ ลงได้ครบหมดเวลามีกิจกรรมอะไรมามันก็ง่ายนะครับ ส่วนเรื่องความแรงของอาวุธหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยมันมาฟาร์มทีหลังได้ เพราะว่ามันของตายนะ ก็ใช่นะ จริงเห็นด้วยนะครับ <laughs> อย่างนี้เราเลยลังเลเลยอยากฟาร์มต่อเลยเนี่ย <laughs> มาดูรายละเอียดของตัวนี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิด max level 100นะครับนี่ stat นะ มันจะเน้นเรื่องค่า mobility กับเสริม energy นะ ไอ้ส่วนตัว sup เนี่ยนะครับ เราจะไปดูที่ ATK ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่คอย debuff บอสนะครับ แล้วก็คอยช่วยยิงสนับสนุนนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับ ลง terrain cap ได้หมดนะครับ โอ้โห ได้หมดเลยนะ ทั้งในอวกาศนะครับ บินบนฟ้ายังได้เลย แล้วก็ลงในพื้นโลกได้นะครับ ส่วนลงน้ำนี่ก็คือโดน drop อยู่แล้วตามปกตินะครับ ability ของตัวนี้นะครับ ability ตัวนี้นะครับ จะมีเพิ่ม Max Energy นะครับ ขึ้น 10%ก็คือมี Energy เยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่ม Mobility 5%ก็คือเพิ่มหลบหลีก แต่ส่วนมากสาย sup มันก็ไม่ค่อยได้จะหลบหลีกเท่าไหร่อยู่แล้วนะ <laughs> นะ แต่ก็คือถือว่าพอหลบได้นะครับ ตรงนี้จะเป็น mechanic ของมันนะครับ ก็คือ ลด damage ที่ได้รับลงได้นะครับ แต่ว่า มันน่าจะต้องได้ tag ของมันครบนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ระบบอาวุธนะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่อง tag นะขอดูระบบอาวุธก่อนนะครับอาวุธที่เราควรจะต้องฟาร์มให้ได้นะครับ ก็คือไอ้เจ้าบิดนี่นะครับนี่มันเป็นอาวุธ Type Awaken นะครับ เป็นพวกอาวุธพิเศษ Funnel นั่นเองนะครับ ระยะ 3-5 ช่องนะครับ อันนี้คืออัพที่เลเวล 5 แล้วนะครับ power 4,680 นะครับ ความแม่นยำคือ 100 นะ Weapon Effect นะครับ ก็คือทำให้ศัตรูถูกลด def ลง 30%เป็น debuff นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคืออาวุธ Hammer อันนี้มันก็มี debuff นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้งานยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นอาวุธ 1-2 ช่องนะครับ ส่วน บอลคันที่หัวนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรนะ <laughs> เป็น damage ธรรมดา pure ๆนะครับอ่ะย้อนกลับมาดูที่ hammer hammer นะครับ เป็นอาวุธระยะ 1-2 ช่อง อัพที่เลเวล 5 นี่คือ power 3,960 นะครับ เพิ่มโอกาส critical ขึ้น 5%ด้วย ตรงนี้จะ inflict นะครับ damage taken ทำให้ศัตรูโดน physical damage weapon นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 20%อันนี้คือต้องอัพเต็มนะ ตรงนี้ก็คือถ้าเราประยุกต์การใช้งานบางทีมันก็เอาไปใช้คู่กับตัวอื่น หรือไม่ก็ตัวเดียวนี่แหละ ซับ2ทีพูดถึงซับ2ทีตัวนี้นะครับ มันซับได้หลายรอบด้วยเพราะว่า Pilot นะครับมันมี Pilot ที่ดีอยู่ Pilot SSR ตัวฟรีนะครับอ่ะก่อนจะไปตรงนั้นเรามาดูเรื่อง Category Tag ของมันก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ในกลุ่ม UC นะครับ กลุ่ม UC กลุ่มกันดั้มนะครับ กลุ่มกันดั้มไปได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกลุ่มยาน Lightning Fast นะครับ นี่ก็คือกลุ่มนี้นะ จะมี Casval กันดั้มนะครับ มีบาบาทอสมีนิวกันดั้มนะนี่นิวกันดั้มแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกตัวที่เราปั้นได้หมดเลย ตัว UR ที่มีนะครับ ก็จะมียูนิคอร์นนะครับกับบาบาทอสนะครับที่เป็น UR แล้วก็นิวกันดั้มกลุ่มนี้นะครับ คือตัวเนี้ยแม้ว่ามันจะยังลงได้น้อยแต่นะครับ มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับจิกควัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีกิจกรรมที่ใช้จิกควักได้ คาดการณ์ว่าตัวนี้ก็น่าจะใช้ลงได้นะครับสำหรับ Pilot นะครับที่ใช้ขับ Red Gundam ก็จะเป็นตัวที่ได้จากกิจกรรมนั่นเองนะครับชูจิอิโต้นะครับตัวนี้ stat เด่นในเรื่อง Awaken นะครับ เพราะว่าอาวุธมันเป็น Awaken นั่นเองนะครับ มี Ability เสริมของ Awaken ด้วยนะครับ ก็คือ Increase Awaken Level 3 ก็คือ Awaken เพิ่มขึ้น 15%นะครับ นอกจากนั้นนะพอ Level 45 นะครับ Support Attack เพิ่มอีก 1 ครั้งนะ กลายเป็น 2 ครั้งนะครับ โห นี่มี 2 Support นะครับ เทียบเท่าตัว UR เลยนะครับ ถือว่าเข้มมาก แล้วก็ในส่วนของ skill นะครับ มีลด Energy อ๋อมีเติม Energy ด้วยนะครับ แล้วก็มี Boost Range ด้วยนะ เพิ่มระยะนะครับถือว่าครบเครื่องนะครับ เดี๋ยวขอดู tag ตัวนี้สิลงจิกควักกับกันดั้มนะครับ ลงจิกควักกับกันดั้มได้นะ นี่กดดูได้นะครับ แต่ว่าคงจะเอาไว้ใช้ขับไอ้นี่เนี่ยแหละ ไอ้ตัวกันดั้มแดงนะครับ Red Gundam เท่านั้นนะสำหรับการใช้งานนะครับลักษณะจะคล้ายๆเซต้านะคล้ายๆเซต้าที่ผมทำคลิปแนะนำไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็คือหลักๆเนี่ยมันก็คือการ debuff นะครับ debuff ทำให้บอสเนี่ยพลังป้องกันลดลงนะครับเหมือนเดิมเราก็จะ test กับตัวควีนมันท่านะครับ แล้วก็ใช้จิกควักตีให้ดูกับไอ้นี่ไซเกอร์คัตตอมนะเนี่ย87652ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ 114456 นะครับ ถ้าเกิดเราใช้ ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะลดได้เยอะกว่าเซต้าเพราะว่าเซต้าเราต้องไปหาของอัพพิเศษต่างหากแต่เนี้ยมันได้จากกิจกรรมนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าคุ้มสุดๆ แต่ว่า pilot ไม่มีเสียงเหมือนไอ้นี่เลยนะ <laughs> น้องมาซูเราเลยนะครับ นี่ นะพอยิงเสร็จปุ๊บนะครับบอสมันจะขึ้นไอ้นี่ ขึ้นติดสถานะนะครับลด def ไป 30% นะทีนี้เราก็เอาตัว damage เข้าไปตีได้นี่ damage จะเพิ่มขึ้นมา อีกเกือบหมื่นเลยนะ ใช่ไหม อันนี้เมื่อกี้114เป็น อ้าวนี่มันกาดซะแล้ว <laughs> นี่เป็น123นะครับ ถือว่าเพิ่มเยอะนะประมาณ เกือบ 9,000 เลย damage เพิ่มขึ้นเนี่ยนี่ยังไม่รวมถ้าจะมี buff อย่างอื่นอีกนะครับหรือว่า debuff อย่างอื่นเข้าไปอีกนะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ก็ข้อเสียเดียวของตัว Red Gundam เลยนะครับก็คือมันมี map ให้ลง ยังน้อยอยู่นะครับถ้ายังไม่มีกิจกรรมอะไรมาเพิ่มเนี่ย มันก็ยังไม่มีที่ลงนอกจาก Eternal Road ใช่ไหม นะครับแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องกันดั้มแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยอัพไว้แค่เลเวล60ก่อนนะส่วนในพวกของทำอาวุธเราหาไปเรื่อยๆถ้าอันที่2เนี่ยมันได้มันก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ใช้แค่อาวุธ1กับ3เป็นหลักอยู่แล้วนะอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ